เวลาที่เขาเร่งนะครับเขาบอกว่าเขาต้องดึงลงอย่างนี้ มอเตอร์ถึงจะเร่งชะลอก็เป็นอย่างนี้ซึ่งมันกลับทิศกัน ตะวัน-รีวิวสวัสดีครับมีคำถามมานะครับจากเพื่อนๆว่ามีปัญหาว่าตัวรีโมทเนี่ยเวลาเปิดมาเนี่ยสติ๊กต้องอยู่ตรงนี้นะครับมันถึง จะไม่เร่งแล้วถ้าดึงสติ๊กลงมามันจะเร่งอันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับเราเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน ต้องดันสติ๊กไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เสียบสายไฟ เสียบสายแบตเตอรี่ เวลาที่เขาเร่งนะครับเขาบอกว่าเขาต้องดึงลงอย่างนี้ มอเตอร์ถึงจะเร่งชะลอก็เป็นอย่างนี้ซึ่งมันกลับทิศกัน วิธีแก้นะครับให้เรา ทำแบบนี้นะครับ ปิดตัวนี้ก่อนนะครับดึงสายแบตเตอรี่ออก แล้วเราก็มาที่ เมนู reverse นะครับ ลงมาที่ reverse กดเข้าไปนะครับ ไป reverse ที่ช่อง 3 ก็คือตัว throttle นะครับตัวนี้ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างเราแก้เป็นข้างบนเสร็จแล้วก็กดยืนยันพอยืนยันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราดึงตัวสติ๊กลงได้เลยนะครับ ออกจากเมนูตัวนี้ แล้วมาเสียบตัว แบตเตอรี่ ลองเร่งดูนะครับ แค่นี้เองวิธีแก้ง่ายๆ ใช้คำสั่ง reverse ที่ช่อง 3 throttle นะครับ บินให้สนุกนะครับตะวันรีวิวสวัสดีครับ Have a fun flying ตะวันรีวิวไทยแลนด์สวัสดีครับ